มารู้จักกับเชอรี่สเปนหรือว่าอะเชโรล่า บางคนเรียกว่าเชอรี่ไทย เป็นผลไม้สีแดง เนื้อในสีเหลืองส้ม ผลกลมเล็ก รสชาติเปรี้ยวหวาน เป็นผลไม้ผลที่เล็กมาก แต่ให้วิตามินซีสูง ในหนึ่งผลให้วิตามินซีประมาณ สิบถึงยี่สิบ มิลลิกรัม ถ้าเราทานผลเชอรี่สเปนประมาณหนึ่งกำมือ ก็ได้วิตามินซีเทียบเท่ากับวิตามินที่ขายเป็นเม็ดประมาณ หนึ่งพัน มิลลิกรัมแล้วนะคะ และในยามที่เราได้เติมวิตามินซีเข้าสู่ร่างกาย ก็จะทำให้เรารู้สึกสดชื่น ผิวพรรณก็จะค่อยๆผ่องใสตามมานั่นเองค่ะ ทานผลไม้ที่มีคุณค่าวิตามินซีสูงก็มีประโยชน์ดีๆแบบนี้ ใครที่หาซื้อทานไม่ได้ หายากต้องปลูกไว้แล้วนะคะ บางบ้านก็นิยมปลูกไว้ เวลาช่วงฤดูฝนก็จะเป็นช่วงที่ต้นเชอรี่พากันผลิตดอกออกผลดกนั่นเองค่ะ อย่างอยู่บ้านของจิตก็สุกแดงเต็มต้นแบบนี้เลยค่ะ ต้นก็จะไม่ใหญ่นะคะ อันนี้ก็ปลูกได้สามปีแล้วนะคะ ปีแรกก็ได้เก็บกินเลยค่ะ ต้นทรงพุ่มนะคะไม่สูง ทำให้นะคะ เวลาเราเก็บเนี่ย เก็บไม่ยากเลย สามารถตัดแต่งกิ่งได้เลยนะคะ รสชาติเปรี้ยวอมหวานจิ้มกับเกลืออร่อยไปเลยค่ะ อันนี้จิตก็เก็บได้เยอะแล้วนะคะ ดกแล้วก็ปีนี้ลูกใหญ่เลย หวานอมเปรี้ยวอร่อยกินแล้วสดชื่นค่ะ เวลาเราเก็บเราควรใส่เสื้อที่เป็นเสื้อแขนยาวนะคะ เพราะว่าใบของต้นเชอรี่เขาจะมีขนเล็กๆนะคะ ทำให้เราคันได้ค่ะ สำหรับการปลูกนั้นนะคะ นิยมใช้กิ่งตอนค่ะ ตอนกิ่งเชอรี่ก็ไม่ยากเลยนะคะ เราตอนกิ่ง สองสัปดาห์รากก็จะออกเต็มวัสดุที่เราได้ทำเอาไว้นะคะ จากนั้นก็ตัดไปปลูกลงในกระถางรากเดินดีนะคะ ในกระถางในถุงดำไว้ก่อนรากเดินดี ก็สามารถเอาลงดินปลูกได้แล้วหนึ่งปีนะคะ ต้นสูงเกือบสองเมตรแล้วนะคะ ต่อไปก็เตรียมเก็บลูกไว้กินได้เลยค่ะ เราก็มาดูสรรพคุณเพิ่มเติมกันอีกนะคะ นอกจากวิตามินซีสูงถึง สองพัน มิลลิกรัมต่อหนึ่งขีดแล้วยังช่วยป้องกันโรคเลือดออกตามไรฟัน โรคโลหิตจาง มีฤทธิ์เป็นยาระบายอ่อนๆได้ด้วยนะคะ สำคัญยังช่วยล้างพิษและขับของเสียออกจากร่างกายได้อย่างดีเลย ช่วยรักษาสมดุลของน้ำในร่างกาย ทำให้ระบบการย่อยอาหารทำงานได้ดีขึ้นนั่นเองค่ะ สรรพคุณเยอะแบบนี้ทำให้รู้สึกอยากปลูกเชอรี่กันแล้วใช่ไหมล่ะคะ ถ้าใครมีโอกาสก็หามาปลูกไว้สักต้นนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก จากช่องของเราค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปพร้อมกับเชอรี่สเปนหรือว่าเชอรี่ไทยเปรี้ยวอมหวานอร่อยค่ะ